สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Facebook ได้เปลี่ยนการตั้งค่า แล้วก็ตั้งหมวดหมู่แบบดูง่ายขึ้นนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง
Facebook ตัวเรียก
Facebook นะครับ
Facebook ย้อนกลับปุ่มการตั้งค่าค้นหา
เนี่ยการตั้งค่านะครับ จะสำรวจทุกเมนูเลยนะครับ ให้มันอ่านทุกเมนูเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวกลัวมันเบาเกินไปครับ
แสดงการควบคุมระดับเสียงของสื่อมีเดียเลื่อนขึ้นเพื่อยกเลิก บัญชีอัปเดตข้อมูลของคุณเพื่อรักษาบัญชีให้ปลอดภัยอยู่ในรายการค้นหาปุ่มไม่อยู่ในรายการซ่อนการควบคุมระดับเสียง
แป๊บนึงนะครับ ตั้งแต่
บัญชีอัปเดตข้อมูลของคุณเพื่อรักษาบัญชีย้อนกลับย่อโทรกัดค้นหา
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มเลยครับ
บัญชีอัปเดตข้อมูลของคุณเพื่อรักษาบัญชีให้ปลอดภัยอยู่ในรายการ ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชีปุ่มรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยปุ่มการชำระเงินปุ่มการตรวจสอบความเป็นส่วนตัวการตรวจสอบที่แนะนำสำหรับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวและการรักษาความปลอดภัยที่สำคัญของคุณปุ่มการตั้งค่าปรับแต่งประสบการณ์ของคุณบน Facebook ฟีดข่าวปุ่มการตั้งค่าความรู้สึกปุ่มการแจ้งเตือนปุ่มทางลัดปุ่มภาษาและภูมิภาคปุ่มสื่อปุ่มเวลาที่คุณใช้บน Facebook ปุ่มโหมดสีเข้มปุ่มกลุ่มเป้าหมายและการแสดงผลควบคุมว่าใครบ้างที่สามารถดูโพสต์สตอรี่และโปรไฟล์ของคุณได้ข้อมูลโปรไฟล์ปุ่มวิธีที่ผู้อื่นค้นหาและติดต่อคุณปุ่มโพสต์ปุ่มสตอรี่ปุ่มโปรไฟล์และการแท็กปุ่มการบล็อกปุ่มสถานะกำลังใช้งานปุ่มสิทธิการอนุญาตจัดการว่าจะให้ Facebook ใช้ข้อมูลใดในการปรับปรุงประสบการณ์ของคุณให้ดียิ่งขึ้นเช่นความสนใจและตำแหน่งที่ตั้งของคุณการกำหนดลักษณะโฆษณาปุ่มตำแหน่งที่ตั้งปุ่มแอปและเว็บไซต์ปุ่มเกมทันใจปุ่มแสดงรายการที่10การประสานรวมธุรกิจปุ่มอัปโหลดผู้ติดต่อปุ่มเบราว์เซอร์ปุ่มกิจกรรมภายนอก Facebook ปุ่มข้อมูลของคุณเข้าถึงบันทึกกิจกรรมและการควบคุมของคุณเพื่อจัดการข้อมูล Facebook ของคุณบันทึกกิจกรรมปุ่มเข้าถึงข้อมูลของคุณปุ่มดาวน์โหลดข้อมูลของคุณปุ่มโอนย้ายสำเนาข้อมูลของคุณปุ่มเรียนรู้วิธีจัดการข้อมูลของคุณปุ่มมาตรฐานชุมชนและนโยบายด้านกฎหมายข้อกำหนดในการใช้บริการปุ่มนโยบายข้อมูลปุ่มนโยบายคุกกี้ปุ่มแสดงรายการที่3มาตรฐานชุมชนปุ่มเกี่ยวกับปุ่มศูนย์บัญชีการตั้งค่าการควบคุมสำหรับการใช้งานแบบเชื่อมต่อระหว่างแอปเช่นการเข้าสู่ระบบและการแชร์สตอรี่และโพสต์ใน Facebook Instagram และ Messenger ปุ่มหยุดการบันทึกไม่อยู่ในรายการเริ่มการบันทึกหยุดการบันทึก2นาทีและ15วินาทียกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวส่วนหัวค้นหาปุ่มคอโท
ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการตั้งค่าของ Facebook นะครับ ก็ในการตั้งค่าแต่ละหมวดหมู่ก็จะมีเก็บไว้อยู่ในนี้ครับ อย่างเช่น การตั้งค่าความเป็นส่วนตัว มันก็จะมีพวกการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวทั้งหลาย แล้วก็การตั้งค่าการแจ้งเตือน มันก็จะมีให้เลือกการแจ้งเตือนว่าต้องการรับการแจ้งเตือนอะไรบ้างเงี้ยครับ ก็แต่ก่อนมันจะเยอะมากเยอะกว่านี้ แต่ตอนนี้เหมือนจะลดหน่อยนะครับ ผมสังเกตได้ว่ามันจะลดหน่อย แต่ก่อนเยอะมากเลยต้องเลื่อนว่าเราต้องการไปในหัวข้อไหน เพราะว่าหัวข้อมันเยอะมาก แต่ตอนนี้มันตั้งเป็นหัวข้อแบบตั้งชื่อ แล้วก็ในนั้นมันจะมีอีกเยอะในชื่อนั้นน่ะ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วละครับ
3 นาที
ผมขอลา
หยุดการ
ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้กำลังใจกับผมนะครับ สวัสดีครับ